ทำข้อขุนทำเขาเรียกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยน่าจะล่ามโซ่อะ
ถ่ายรูปตอนนี้นะครับเราเห็นที่นี่เราเห็นช้างเผือกพม่ามีอยู่3ตัว
เออ ทำอย่างกับที่ของ
นะครับถ้าเป็นช้างเผือกเขาจะเรียกว่านะครับ
แต่พอเนียดเนี่ย เนอะ
สามช้างปัจจุบันพม่าได้มีช้างเผือกอยู่3ช้างขวามือนี้นะครับตัวผู้ ตัวกลางนี่ตัวเมีย นะครับและตัวซ้ายมือตัวเล็กๆนี่ก็ตัวเมียเหมือนกันนะครับ ตัวผู้นี้ชื่อว่านะครับยาซาก้าห้าปีลิปิเซียกาซายาซาเอาสั้นๆแล้วกัน
ไม่ต้องบอกเลย
ตัวกลางนี้นะครับก็คือนะครับชื่อว่าเต็งดีมาลา
ตัวแหละ ตัวนี้อาจไม่รู้แต่ละลักษณะเขาได้มั้ง
ตัวกลางครับและซ้ายมือนี้ชื่อว่าเยตีมาลา
หรือมันชอบฟังเพลงอยู่ไม่นิ่ง
ช้างเผือกนี้กับช้างธรรมต่างกันไหมต่างกันครับที่ผมพูดบนรถ 1ตาสีมุกใช่ไหมครับดูครับ
ดูมันเต้นอ่ะ มันชอบเต้น
ตาสีมุก
แต่มัน
2
ปากเขา
เท่
หูของ
ลาก
มากอ่ะ
ช้างเผือกนี้จะใหญ่กว่าช้าง
ไว้น่ะ
ดูมันเตะเท้าดูมัน
เอเชีย
อ๋อ
เตะเท้าเห็นไหมเห็นหรือเปล่า
3 เล็บของช้างเผือกเป็นสีขาวและจะ
มันเต้น อยู่
นะ
มีลวดลายดอกไม้
นั่นน่ะเขายก
นี่ว่าตัวอะไรกัดกวนเขา
4 หางของช้างเผือกจะมีจุดๆนี้จะบานเป็นลักษณะบานประตู
เต้น
5ลักษณะตัวบางตัวก็เหมือนหมูบางตัวก็เหมือนใบกล้วยบางตัวก็หัวต่ำนิดนึงสูงนั่นลงมา6ก็คือตัวสี นะครับอันนี้ก็คือเป็นช้างเผือก
ตัวกลางสูงจัง
และอีกอย่างหนึ่งของไทย มีอยู่7อย่าง ของไทยนี้1ถ้าเป็นช้างเผือกแท้ต้องตาเป็นสีขาวหรือตาสีมุกใช่ไหมครับ ของไทย2หูของช้างเผือกก็เป็นสีขาว ขาวไหมครับขาว3เล็บของช้างเผือกก็เป็นสีขาว4หางของช้างเผือกก็เป็นสีขาว 5ขนของช้างเผือกก็เป็นสีขาว6ตัวของช้างเผือกก็เป็นสีขาว7อวัยวะเพศของช้างเผือกก็เป็นสีขาว ขาวไหมครับอวัยวะเพศครับตัวนี้ก็แล้วแต่ตัวนี้ก็แล้วแต่ตัวนี้มี5ขาครับตัวนี้มีแค่4ขา
ไม่เห็นน่ะ
ตัวนี้นะครับอายุตอนจับมาเมื่อ 2001 นะครับอายุน่าจะประมาณสัก10 ปีตัวนี้ตัวกลางนี่จับมาเมื่อ 2002 อายุน่าจะประมาณ26 ปีและอันนี้ก็ 2002 เดือน 12 อายุน่าจะประมาณสัก5 ปี ครับช้างเผือกนี้นะครับก็ถ้าจับมานะครับ ช้างเผือกนี้ทุกท่านก็รู้นะครับใครๆก็อยากจะครอบครอง เพราะช้างเผือกของพม่าคนพม่าคนนี้ตายไม่น้อยนะ กษัตริย์นะครับกษัตริย์ตายไม่น้อยเพราะว่านะครับมีช้างนี้เมืองนั้นจะอยู่ดีกินดีนะครับปัจจุบันพม่านี้มีอยู่ทั้งหมดมีอยู่5ตัวหรือ5ช้างเมืองไทยนะครับมีอยู่กี่ช้างครับ
ไปสามเพิ่งเกิดมาเมื่อมีอีกตัวนึงยังไม่ได้ดูเลย
มีกี่ช้างครับเมืองไทยปัจจุบันครับมีอยู่10 กว่าช้างแต่ว่าที่ปัจจุบันที่ปกครองอยู่เป็นรัชกาลที่ 9 จึงตั้งใจเอาไว้แค่9เชือก9ช้างครับ9ช้างเพราะงั้นไปดูที่เมืองไทยได้ช้างครับถ้าอยากจะดูช้างเตะฟุตบอลไหมครับหรือช้างวาดภาพ ก็เห็นแล้ว อ๋อครับถ้าอยากจะ ดูช้างเตะฟุตบอลหรือช้างวาดภาพนี้เดี๋ยวกลับไปดูที่นะครับเชียงใหม่ ว่าช้างเผือกพม่าทำไมเป็นนะครับช้างเผือกพม่าก็คือเดินหน้า3 ก้าวถอยหลัง3 ก้าวเดินหน้า3 ก้าวถอยหลัง3 ก้าวช้างเผือกนี่ครับคู่บ้านคู่เมืองขนาดไหนแม้แต่ ช้างเผือกมาที่นี่ครับต้อนรับอย่างดีประชากรก็ต้อนรับอย่างดีแม้แต่อยู่บ้านเห็นไหมครับซุ้มหลังคา3ชั้นอันนี้ก็ต่างกันนะครับ ทำเลยไปก็ไม่ได้ถ้าเป็นวัดวาอาราม9 ชั้น 11 ชั้น
เดี๋ยวมันจะมากอด
13ชั้น
กอดเสร็จแล้วก็กอดแรง
แต่ถ้าเป็นนะครับ
นั่นไง
ถ้าเป็น
ตลอด
เมืองขึ้น5ชั้น3ชั้นหรือ2ชั้นยศของช้างมีสูงขนาดไหน1 2 3ซุ้มหลังคายังมี3ชั้นครับ